อ่าครับทักทายนะครับ หลังจากเจอพายุไป สองสามวันวันนี้ก็จะเดินทางมาที่อำเภอเกษตรนะครับมาเก็บงาน รถโคมัตสุ พี ซี สองร้อยขีดสามคันก่อนนั่นแหละครับ พอดีปั๊มลูกหลังมันลูกบล็อก เฟืองรูดนะครับ ก็เลยไปซื้อของเชียงกงมาใส่ ก็เหลือวันนี้ก็จะไปติดตั้ง เข้ากับตัวรถนะครับจะได้ทดสอบ พอดีเจ้าของรถก็งบประมาณก็น้อยนะครับก็เลยต้องซ่อมแซม เอาแค่พอใช้งานได้ก่อน ครับผม เดี๋ยวยังไงก็ จะทำงานได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีครับ ครับอันนี้ก็เป็นปั๊มลูกหลังนะครับหลังจากประกอบเสร็จ วันที่ฝนตกนะครับอันนี้ก็ยกใส่ไม่ได้ ตอนนี้ไส้ข้างในนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วเหลือแต่ยกติดตั้ง นะครับ เดี๋ยวก็จะติดตั้งเข้าไปในตัวรถ อีกซีกหนึ่ง จะทำการทดสอบ ที่ว่า จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น ตำแหน่งปั๊มไฮดรอลิกที่ถอดออกมานะครับ ตัวนั้นเป็นลูกในคือในระบบนี้ก็จะมีปั๊มควบคุมอยู่สองลูก ซีกซ้ายซีกขวาอันนี้ซีกหลังเพลารูด ก็จะ เอาตัวเมื่อกี้เข้ามาติดตั้งเข้าไป โอเคนะครับ อ่าครับผม อันนี้ก็หลังจากประกอบ อ่าติดตั้งแล้วนะครับ เนื่องจากรถนี้สภาพเก่ามากนะครับ ลูกพงเมื่อกี้ก็หลวมมาก อยู่ในขั้นการทดสอบก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะว่าเจ้าของก็ อ่า อ่านะครับนี่ก็เป็นการทดสอบ หลังจากเครื่องจักรเป็นเครื่องจักรรุ่นเก่าแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยก็เอาแค่พอได้ใช้งาน ครับไม่ได้ทำให้สมรรถภาพเต็มร้อย เอาแค่พอได้ตักดินนะครับเป้าหมายก็คือแกตักดินขายในที่นาแกนะฮะ ครับอันนี้เป็นอ่าเป็นไร่เป็นที่ไร่แล้วก็ ประมาณเจ็ดสิบไร่นะครับ ก็ถือโอกาสตักดินขายแล้วก็ได้ที่นามาในตัว ได้ผลประโยชน์สองทางนะครับ อ่าพื้นที่เจ็ดสิบไร่แล้วก็ได้ขายดินด้วยแล้วก็ได้เป็นแบ่งเป็นนา ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเสร็จสิ้นภารกิจ รถพิการครึ่งซีก ครับผม เอาละครับ อ่าหลังจากทดสอบ ไอ้แมคโครเรียบร้อยก็ต้อง เดินทางกลับฐาน <laughs> จากอำเภอเกษตรเขตติดต่อกับปทุมรัฐนี่แหละครับกลับไปที่พนมไพรแล้วเด้อฝนก็ที่ตกเพราะฝนมาเนี่ยโอเคครับรถทำงานได้ตามสภาพครับ อาจจะบ่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ถือว่าโอเคเป็นการประหยัดซอยเจ้าของรถนะครับผมจริงๆก็ซ่อมปั๊มไฮดรอลิก ค่าที่ซ่อมให้ดีจริงๆก็ ซีกละประมาณ สามหมื่น บาทครับคูณสองเข้าไปก็สิ หกหมื่น นิดๆพอดีเจ้าของรถกับภาวะเศรษฐกิจก็ช่วงนี้ก็ย่ำแย่เนาะ ก็เลยหาของถอดมาให้เราบ้างแล้วก็ทำการ modify พวก regulator อย่างแน่ก็เสียค่าใช้จ่ายไปประมาณหมื่นอยู่นิดๆนี่แหละครับ อืมก็สิแพงในกับค่าสร้างนี่แหละ <laughs> โอเคครับเดินทางกลับบ้านฝนจะตกแล้ว หาใส่เบ็ดตกช่วงเนี่ยสิได้พักผ่อนกันสอบรถสักอาทิตย์ก่อน ฝนมาแล้ว <laughs> โอ้ขั้นเขียวน้ำไหลไปตึกแหนิดหน่อยไปตึกแหมาขึ้นก็บ่ได้ไปน้ำเขา โอเคครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดินทางก่อนนะครับเด้อครับผม